ปลาเอิญปลาทองตายโหงจะแล้ว และทำแต่เรื่องงานไม่ทำ นั่นกูนั่งอยู่แก่ล่าหน้าด้นมาถึงบอกกูไอ้ทอง ไอ้ทอง ไปแลแต่นู่นแม่มึงรถพลิกตายอยู่กลางบ่อนู่น กูตกใจเหม็ด ว่าแม่ไม่น่าแขบตายเลย และแม่เราไม่เคยเป็นพุทธ ถ้าไปกับแกเดินไม่เคยแกรถกับเพื่อน แต่รถอีพลิกตายได้พรือ แต่ก็เป็นห่วงแม่แกไปบ้าน ไปถึงบ้านแม่ไหนตายเตียน แต่แม่กูก็เลยตาไม่คล้ายใบ้กันแก รอยพริกต้นเหลืองตายแล้วยังรดน้ำอยู่ได้ กูบอกแล้วว่าแม่มึงรถพลิกตาย ว่ามึงไม่เชื่อ กูนึกว่ารถพลิกนู่น ทำมากูบูเจอบอล มึงทำกับกูปนนี้ มึงทำอะไรมึงได้ไรนี่ กูตามเตี้ยโต ทำแล้วรู้สึกสบายใจ วันสุดท้ายไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน เละๆ ไอ้เปรต
เพื่อนลักขี้ยางเลยอย่างหนุกเลย
อ๋อ มาเครียดไหม คนเราถ้าเครียดยิ่งทุกข์ก็เพ้อ
นายพูนไปกับใครเป็นโจรลักขี้ยาง
ผมไปสองคนเมีย ถึงเมียมันเห็นเลยว่าโจรวิ่ง หิ้วขี้ยางผมวิ่งพ้นไปนาวีแล้ว
เมียว่าดู ดู ดู มันวิ่งไปทางพระโด พ้นนาวีไปแล้วดู หิ้วไปประมาณ 20 กิโล
วิ่งไปตั้งสองลูก
ควน อันเคย
เมียผมเลย
โอ้ เมียนายพูนนี่ก็เป็นคนที่สนุกสนานนะ
อ๋อ หนุกตึงโลกนั่นว่า ตัวตาวิทโลกผมรำไปแล้ว
โอ้ นั่น
นั่น
โอ้ เมียนายพูนนี่ชอบ
อ๋อ ชอบกับบ่าววี
เมียนายพูนชอบกับบ่าววี ครับ
เอกชัยมาเล่นไปทุกรอบ
อ๋อ ไปเลย
ชอบบ่าววีนะ
แหลมควรพ้นแล้ว ชอบครันกับบ่าววี
อ๋อ ชอบนักแหละ วันไหนฝนตกน้อยๆ ยางไม่ตัด แล้วก็เปิดเพลงบ่าววีเบาๆ แล้วเอาไก่ผมทำกีตาร์นอนดีด
เมียครับ
มันดึงปลายก็ไม่ตึง แล้วมันกิด ติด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 
ติดติด
โตก็วันน้อยโบมันโซโล่ใช่การเป็นยุ่มๆ ตันว่า
โอ้ นั้น
ครับ
แล้วเจ้าของกีตาร์มาว่าเลย
ว่าเลยผมหนุกดี ดีดไปนัก
โอ้ นั้น
ครับ โอ้ แต่ว่าวันนั้นดีดๆ อันนั้นไปโตก็ลูกบิดแกนจริงแล้ว
ลูกบิดครับ
จ้องน้อยลูกบิด ไปเตะตังเสียงมันนั้น
โอ้ นั่น
ครับ
แต่ลูกไม่ตะเวนออกมา คือแต่เล่นเก้ยกันอยู่บ้าน
ในวันนั้นจริงแล้ว ลูกเห็นว่าจริงแล้ว เมียนอนดีดกีตาร์เกยผม ลูกบ่าวมาถึงก้มแล ลูกบ่าวว่าทำหรอแม่ แม่ดีดกีตาร์พ่อลูกเออวะ ลูกบ่าวว่าใจร้อยนะ กีตาร์พ่อใช้ของลุยนะวะ ใช้ของนุ้ยไม่ใช่อะพ่อ ผมว่าของมึงอันกีตาร์โปง ของพ่อกีตาร์ควาย เอ็นกล้องปีเบาอย่ามีขึ้นเลยๆกวยนั่นไวโอลีน
ได้แล้วแหละได้แล้วแหละ โอ้มันลุกกันจริงครอบครัวคนบ้านนอกบ้านนา
อันนี้โยอย่างเกลียนกัน โย